โซเชียล จังหวัดอะไรในประเทศไทยที่มีพื้นที่มากที่สุด
จังหวัดนครราชสีมา
ขอบคุณ
โซเชียล
โซเชียล
พวกเรามีเรื่องที่ต้องคุยกับเธอ
ฟ้าแจ้งเธอเล่นกับใครอ่ะ
คนเดียว
คนเดียวไม่สนุกหรอกเดี๋ยวเราเล่นด้วย
มาสิ
ฟ้าแจ้งเราให้เป่ายางนะไม่ใช่เป่าน้ำลายใส่เรา
ขอโทษ
ไม่เป็นไรมาเล่นกันต่อ
นี่พวกเธอ เล่นเป่ากบกันเหรอ
ใช่
เล่นหมาฮอตกันดีกว่าไหมช่วงนี้โควิดระบาด
มาเลยมาเลย
ครูวิทยาศาสตร์ให้ทำรายงานเรื่องแหล่
อ๋อ แล้วเราจะไปหาข้อมูลที่ไหน
นั่นน่ะสิห้องสมุดหนังสือก็น้อย
เรารู้เรารู้ถามโซเชียลโซเชียลรู้ทุกอย่าง
โซเชียล นี่เหรอโซเชียล
เก่งจริงเหรอ
จริงสิ
ไม่เชื่อหรอก
ก็ลองถามดูสิ
โซเชียลหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่
ใช่หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ออโต้เอาอีกแล้วนะ
คำถามนี้เด็กอนุบาลยังตอบได้เลย
คำถามใหม่คำถามใหม่ ฟุตบอลโลกพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจัดที่ประเทศอะไร
กาตาร์
มาฉันถามว่าใครเป็นคนค้นพบแรงโน้มถ่วงของโลก
เซอร์ไอแซค นิวตัน
หู
มาฉันถามอีกหนึ่งคำถาม ปะการังเป็นพืชหรือเป็นสัตว์ทะเล
สัตว์ทะเล
หู เก่งจริงด้วย
ฉันอยากดังใน ติ๊กต็อก เธอรู้ไหมว่าต้องทำยังไง
ใช่ ฉันก็อยากดังใน เฟซบุ๊ก เธอรู้ไหมว่าฉันต้องทำยังไง
ฉันอยากดังใน ไอ จี เธอรู้ไหมว่าฉันต้องทำยังไง
ง่ายมาก เดี๋ยวฉันเปิดตัวอย่างคนดังๆให้ดู
แล้วรายงานล่ะ
โอ้ย เดี๋ยวค่อยทำนะ อ๋อ เข้าใจแล้ว
จะเสร็จไหมเนี่ยรายงาน
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องฝนกับช่องสวยนะคะ
คนหนึ่งก็ติด TikTok อีกคนหนึ่งก็ติด Facebook อีกคนหนึ่งก็ติด ไอ จี สงสัยไม่มีใครมาช่วยเราแล้วล่ะโซเชียลช่วยเราหน่อยนะ รอแองอแรงคออือคือฮ่าเราพิมพ์ไม่เก่งอะ แรงคือ ใจเย็นใจเย็นมีอะไรกัน
ก็โซเชียลนะสิ มีแต่คนมาคอมเมนต์ด่าฉัน รู้จักฉันก็ไม่รู้จัก
ใช่ ฉันก็ด้วย แถมยังโดนหลอกให้รัก โดนหลอกให้เปย์สุดท้ายก็เทเราทิ้ง
ใช่รู้ไหมตอนนี้ฉันอะกำลังจะโดนฟ้องอะนะ
อ้าวแล้วทำไมถึงโทษว่าเป็นความผิดโซเชียลล่ะ
ถ้าไม่ใช่ความผิดของโซเชียลแล้วจะเป็นความผิดใคร
ใช่ใช่ผิดที่ใคร
ก็ก็ผิดที่พวกเธอ เธอ เธอนั่นแหละ ก็พวกเธอใช้โซเชียลอย่างไม่ฉลาด โซเชียลมีทั้งสิ่งดีและสิ่งไม่ดี เราต้องเรียนรู้การรับมือข้อดีและข้อเสียของโซเชียล
เออ ที่พูดพูดมาก็มีเหตุผล
ใช่ใช่
โอ้ยพูดคำอื่นไปไหมเนี่ย
ใช่ใช่
ฟ้าแจ้งไปหาโซเชียลกันเถอะ เอ้าแล้วทำไมไม่ชวนเราไปด้วย
ใช่ใช่ อ่ะรอด้วย
ทุกสิ่งบนโลกใบนี้มีทั้งด้านมืดและด้านสว่าง มีทั้งคุณและโทษ อยู่ที่ตัวเราว่าจะนำมาใช้แบบไหน โซเชียลก็เช่นกัน